ท่านได้กิ่งมะขามใบแคะไปคำถามยอดฮิตนะครับ ก็คือเชือกที่รัดอยู่นี้จะตัดออกไหม ตัดได้ครับ ท่านแกะแล้วให้เหลือถุงดำแบบนี้แล้วท่านตัดตรงนี้นะครับ เอาไม้ค้ำยันออกก่อนนะครับนะ ตัดเชือกระวังนะครับ มันจะหลุดตรงนี้ นะเชือกปมที่ผมทำไว้เนี่ยอยู่ด้านล่างเนี่ยท่านตัดตรงนี้ใช้ปลายกรรไกรตัดฉับนะครับ พอตัดเสร็จแล้วท่านค่อยๆแกะออกนะ จะแกะเชือกออกได้แบบนี้ครับ มันจะเห็น ที่รอยต่อเชื่อมกันเนี่ยมันอาจจะ เอ่อยังไม่สนิท ถ้ามือเราไปโดนทำให้ให้หลุดได้ เพราะนั้นวิธีการของผมก็คือแนะนำท่านเลย พันใหม่ครับ เฉพาะตรงปลายตรงนี้นะ ไม่ต้องพันหมดเหมือนเดิมนะครับ พันสักประมาณ สองสาม รอบ สามสี่ รอบก็ได้ แล้วท่านก็มัดเชือกให้แน่นเลย